เอ็งมาหยุดทำอะไรเนี่ยเพื่อน ไป เดี๋ยวไปขึ้นฮอ เฮ้ย ใครวิ่งมาอีกน่ะ เอ้ย โอ้ แถวนี้คนเยอะเนี่ย โอเค โอเค มาเพื่อน โอเค สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile ครับผม เดี๋ยวเราไปโดดร่มกันเลยดีกว่า เข้าสู่สมรภูมิไปลงไหนดีเนี่ย ไม่ต้องดูแล้วแผนที่อ่ะ ผมว่าลงเลยนี่แหละ <laughs> ไปลุ้นเอาข้างหน้าดีกว่าฮะ อ่า ตรงนี้มีฮอนะ ผมว่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์ เออ เราไปเอาเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้มีฮอครับผม ต้องหายานพาหนะก่อน แต่ก่อนหายานพาหนะ ต้องไปหาปืนก่อน ไปตึกนี้ดีกว่า ไปบ้านนี้ดีกว่าฮะ ไม่น่าจะมีคนลงนะ ไม่มีเสียงอะไรเลย จึ๊บ โอเค เก็บปืน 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 เก็บปงเก็บปืน เก็บมาให้หมด จึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวฮออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอา ขอไปเก็บบ้านหลังนี้อีกหลังก่อนนะฮะ ไม่มีคนใช่ไหม เฮ้ย มีเสียงเท้าฮะ นี่ไง เฮ้ย ไปไหนเพื่อน โอ้โห เอ็ม สิบหก ยิงเป็น burst mode อีก เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนแล้วฮะ ไป เดี๋ยวเราขี่ฮอดีกว่า เราจะขี่ฮอสแกนหาผู้เล่นจากทางอากาศครับผม ชืบ ง่ายที่สุดแล้ว ล่าจากด้านบนนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเข้าวงก่อน มีคนไหม ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนตึกร้าง อ่ะ มีข้างล่างหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวลงไปหา โอ้ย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 ผมจะจอดฮอ เดี๋ยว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  จอดดีๆ จอดดีๆ เอาเอาเอาอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> โอเคฮะ จะจอดไกลๆไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวเขาจะยิงฮอเราพังนะ เฮ้ย ไปไหนแล้วไอ้หนุ่ม หายไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอ็งหายไปไหนแล้ว มีเสียงเท้า นี่ไง ค่อยๆค่อยๆ เขายังไม่เห็นเรา มาเพื่อน เฮ้ย ปืนอะไรเนี่ย อย่างแรงเลยฮะ เสียงมันหนักแน่นดีนะ <laughs> เก็บของ เก็บของ เก็บขึ้นมา โอเค ไป ขี่ฮอต่อครับผม ชืบ ผมชอบมากเลยขี่ฮอแล้วก็ไล่ล่าจากด้านบนเนี่ย อืมแต่วงอยู่ใกล้ๆเราแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปดีกว่าฮะเฮ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืน ข้างหน้ามีเสียงปืนนะเหมือนเห็นตัวหนึ่งแล้วสองตัวสองตัว เดี๋ยวลงมาหาเพื่อนจึ๊บเขาอยู่กันสองตัวยิงกันอยู่อยู่ไหน เฮ้ย ขอ ขอคู่เลยแล้วกันโอเค double kill ฮะ <laughs> ปืนนี้ยิงนิ่งดีนะเนี่ย เก็บเก็บเก็บมาก่อน เก็บขึ้นมา มาเก็บของไอ้ตัวนี้ เก็บเก็บเก็บมีใครวิ่งผ่านหน้าไปหน้า โอ้โหสเปรย์ระยะไกลที่ผมโคตรแม่นเลยเห็นไหมไม่โดนสักเม็ด <laughs> นั่นไง โอเคอย่างน้อยโดนสองเม็ดฮะเอ้ยผมมี sniper นี่หว่าผมลืม ตุ้ง แต่ผมยิง sniper ไม่เคยโดนเลยฮะ ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยขี่ฮอไปล่า ปั๊มกรงปั๊มเกาะกันฮะ เฮ้ยมีเท้าขวามือ อ้าวไอ้หนุ่ม เอ็งมาหยุดทำอะไรเนี่ยเพื่อน <laughs> ไปเดี๋ยวไปขึ้นฮอเฮ้ยใครวิ่งมาอีกน่ะ เอ้ยโอ้แถวนี้คนเยอะเนี่ย อือหือมาที่นี่ที่เดียวได้ประมาณ สี่ห้า ตัวเลยฮะคุ้มเลย ไปเดี๋ยวไปล่าไอ้ตัวไกลๆเมื่อกี้ต่อก่อนนั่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 นเขาอยู่ที่บ้านนะ กำลังเข้าบ้านฮะ เอ้ยไอ้หนุ่ม อุ้ยออกมายิงเลยเหรอ เกือบไป ไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า ไปเรื่อยๆอยู่บนฮอนี่แหละอ้าวตรงนั้นเจออีกสองฮะ โอ้ขี่ฮอนี่มันดีจริงๆเลยตอนนี้เหลือหนึ่งนะเหมือนว่าจะโดนเก็บไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ผมขอ โอเค มาเก็บซากเขาครับผม ไป ได้แล้วขึ้นฮอต่อฮะขึ้นฮอไปตามล่าต่อชึบโอ้ข้างหน้าวิ่งมาอีกคนนึง เอ้ยใจเย็นเพื่อนอุ้ยโอ้โหนัดสุดท้ายเข้าหัวพอดีโคตรฟุก <laughs> กระสุนหมดด้วย เก็บของเก็บของ โอเค ตรงนั้นมีใครวิ่งอยู่ข้างล่างหนึ่งคนน่ะใช่ไหม ไปฮะเดี๋ยวเราลงไปหาเขาเลยนี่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  เอาฮอทับอุ้ยไม่โดน จึ๊บอยู่ไหนละไอ้หนุ่ม ไปไหนเพื่อน <laughs> โอเค ตอนนี้ผมฆ่าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยสิบตัวแล้วโอเค รอบนี้คุ้มครับผม สิบห้าตัวจะถึงไหมอ่าขออีกสักห้าตัวเพราะว่าตอนนี้ศัตรูยังเหลือเยอะนะ ได้สิบห้าตัวนี้พอใจแล้วผมตอนนี้ไม่แชมป์ไม่เป็นไรเอ้ย บนเขามีหนึ่งคนใกล้ๆหนึ่งคน ไกลๆอีกหนึ่งคนอ่าผมว่าเอาไอ้ตัวไกลก่อนไอ้ตัวใกล้เดี๋ยวค่อยมาเขายิงฮอผมเนี่ยไอ้ตัวใกล้อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเพื่อน ไม่มองข้างหลังเลยเหรอฮะวิ่งไม่สนใจด้านหลังเลย <laughs> ไอตัวไกลอยู่ไหน ไม่รู้ตัวไกลอยู่ไหนฮะ เขาน่าจะไปแอบละแต่เมื่อกี้เขายิงฮอผมเกือบพังแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เราไปหาต่อ เราอยู่ด้านบนเราได้เปรียบฮะ เราเห็นหมด <laughs> เอ่อ ไม่รู้ไปไหนละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเข้าวงดีกว่า แถวนี้มีคนไหมเฮ้ยข้างล่างเหมือนเห็นสองตัวผมเห็นมดอยู่สองตัวมดกำลังยิงกันอยู่สองตัว <laughs> เดี๋ยวผมไปแจม เหลือตัวเดียวละเหลือตัวเดียวละ สวัสดี สวัสดี <laughs> จัดไป ขออีกแค่สามคิวฮะพอใจแล้ว ตอนนี้ได้สิบสองแล้ว อุ้ยไกลๆมาอีกหนึ่งคนมามาทดสอบความแม่น นั่นไง ผมบอกแล้ว sniper ผมยิงไม่เคยโดน โอเคโดนแล้วนัดนึง ไม่โดน ไม่โดนขนาดเขาวิ่งมาตรงๆนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแล้ว อย่ายิงผมนะพวกโอเค โอเค <laughs> ยิงไม่เคยโดนเลยแรกๆไม่มีความแม่นเลยถือสไนเนี่ย แต่ถือปืนกลนี่แหละฮะดีสุดแล้ว วงใกล้จะจบแล้วนะแต่มีเสียงปืนข้างล่างนั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วตรงมุมบ้านฮะมุมรั้ว เดี๋ยวเราลงไปแจมเลยแล้วกัน เนี่ยนั่นเขาวิ่งอยู่เขาวิ่งอยู่ เอ้ยไปไหนพวก อ้าว โผล่ไหม อุ๊ยอุ๊ยโผล่มาแล้ว เกือบเกือบ อ้าวไม่โผล่เหรอ <laughs> มาเปล่ามีเสียงเท้านะ อุ้ย อุ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวเราอ้อมกัน คนเหลือน้อยละเริ่มตื่นเต้นแล้วฮะ ผมขออีกแค่สองคิวเพื่อนอยู่ไหนอ่าอยู่นี่นี่ วิ่งไปรูด โอ้ยโอ้โห ผมฮิปไฟอะไรของผมวะเนี่ยอุ้ยมีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลังเดี๋ยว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  เอ้ย ไอ้บ้าตกใจหมด เดี๋ยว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 โอเค ผมฮิปไฟอะไรของผมวะเนี่ยเดี๋ยวปั๊มเกาะแป๊บนึงฮะเมื่อกี้มีคนอยู่ด้านหลังเรา มีคนยิงไล่หลังมา ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน หายไปแล้วฮะ ไหนอะ ชึบชึบ ไม่มีเหรอหรือว่าเขาเดี้ยงไปแล้ว เขาเดี้ยงไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปในสนามเด็กเล่นนี่หว่าเหมือนอะไรเนี่ยสวนสนุกฮะเฮ้ยมีคนคนวิ่งกระโดดโดดอยู่นั่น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  เอากระสุนไปกิน อุ๊ยกระสุนหมด อุ๊ยเขาปาอะไรมาวะเนี่ยเอ้าผมซูมยิงไม่ได้ ผมซูมไม่ได้เอ้าไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรฮิปไฟไปลูดหัว <laughs> ปาดโดนเฉยเลยฮะ โดนแบบงงๆเฮ้ยไอ้นี่นี่เดี๋ยวปั๊มเกาะแป๊บหนึ่งอุ๊ยใครยิงจากด้านขวา คนเยอะจังเลยแถวนี้ เฮ้ยผมได้สิบห้าคิวแล้วมาเพื่อน โอเคสิบหกแล้วครับผมอ่าตอนนี้เกินที่ผมอยากคิวได้แล้ว พอใจแล้วได้สิบหกแล้ว ตั้งเป้าหมายไว้สิบห้าแต่ตอนนี้เหลือสองคนแล้วนะเราจะเอาแชมป์ด้วยครับผมเป้าหมายต่อไป ตรงนี้เหรอตรงนี้คือบ้านที่อยู่ในวงสุดท้ายแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ปั๊มคงปั๊มเกาะก่อนนะอุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนอาเจ้า โดดโผล่เปล่ามา มาเอาลูกกระสุนไปกินโอเค โอเคครับผมก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ